บน
ด้านล่างไม่ใช่ด้านบน เอาด้านบนอ่ะ
กันติดกันติดกัน
หลังน็อกโอ้โหสะบัดไปดอก สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพาทุกคนกลับมาอยู่กับอีกหนึ่งปืนที่โคตรหายไปนานเลยนะครับกับปืน M16 ของภาคโควอลนั่นเองนะครับเป็นปืนที่อยู่ในโหมด Tactical Rifle นะครับยิงแบบ Burst Mode นั่นเองสาเหตุที่ปืนนี้มันหายไปนานเลยนะครับเพราะว่า มันโดน nerf ไปอย่างรุนแรงเลยนะครับในการยิงระยะไกลนี่แทบจะเรียกได้ว่าหวังผลได้น้อยมากๆนะครับคลิปนี้ผมเลยเปลี่ยนเอา M16 มาเล่นเป็นแนว CQB นะครับหรือว่าเอามายิงเล่นระยะใกล้นั่นเองนะครับของแต่งส่วนใหญ่นะครับจะเน้นไปที่เพิ่ม fire rate เพิ่มความคล่องนะครับแล้วก็เอา damage นิดนึงนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูที่ชิ้นแรกกันเลยนะครับบาเรลเป็นตัวไทเทเนียมนะครับเพิ่ม fire rate ได้มากที่สุดเพราะว่าจะเอามาเล่นระยะไกลนะครับทำให้ damage เนี่ยมันทำได้ไวที่สุดนะครับแล้วก็ Agency Suppressor นะครับบวกระยะ damage อันนี้ต้องมีถ้าไม่มีนี่คือแบบโคตรเบาเลยถ้าใส่แค่ตัวไทเทเนียมนะครับแล้วก็เป็นตัวเล็งเร็วช่วยนะครับ Serpent Grip เพราะว่าเรายิงใกล้ๆนะครับต้องมีเล็งไวนิดนึงแล้วก็ optic ช่วยเล็งนะครับเป็น reflex คูณ 1.3 นะครับอันนี้แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับเป็นท้ายที่ทำให้เราเวลายิงเนี่ยจะเดินเร็วขึ้นนะครับก็คือตัว Rider Pad ตัวนี้นะแต่ว่าตัวนี้จะลบ hip fire นะครับซึ่งเราไม่ได้ใช้ hip fire อยู่แล้วเราเล่นเป็นยิง ADS ในเป้านะครับก็พิ้วๆเลยอันนี้โอเคของแต่ง M16 เซตใหม่ก็มีประมาณนี้นะครับต้องบอกว่า patch นี้เนี่ยก็ค่อนข้างเล่นยากนะครับถ้าใครจะเล่น M16 ตัวนี้ก็ผมว่าต้องเล่นระยะใกล้อย่างเดียวละแต่ก็ยังสู้ยากอยู่ดีนะครับก็ฝืนๆกันนิดนึงนะครับถ้าใครอยากเล่นตอนนี้แต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับ2 burst แตกเหมือนเดิมในระยะใกล้นะครับแต่ต้องแม่นๆหน่อยนะใน1 burst ต้องเข้าทุกนัดเลยโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันต่อเลยว่า M16 patch นี้เล่นระยะใกล้จะเป็นยังไงนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมตามมาดูผมไลฟ์สตรีมเหมือนเดิมนะครับใน Twitch TV ลิงก์ผมทิ้งไว้ด้านล่างเลยแล้วก็สตรีมเมื่อไหร่เดี๋ยวบอกในเพจกับ Discord อีกทีหนึ่งนะครับ ลองเปลี่ยนเก้าอี้น่าจะหายอะไอ้เกียรติรอด
เอ้ยมี
เมาส์เพิ่งซื้อมาแม่งก็ เลื่อนไม่ได้อะ เลื่อนมันแบบ
ของน็อก ลงไปข้างล่างตัวหนึ่งไอ้นี่รีบยิงกระจกลงไปเลย
น้องหนึ่ง
<laughs> ข้างล่างเยอะอยู่นะ มีตีหนึ่งไว้เหลือตีหนึ่งลงไปสองตัวมาข้างล่างอ่ะเนี่ยรูนี้เลยยัด ไนซ์หุย
เอา
เกมอระวังเกมอ
ข้างบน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 
โอเคผมเอาให้ เจอละหน้าผมเลย พี่วิ่งหายไปไหนวะ โดดลงสระไอห้องน้ำจู๊กเหรอ
ตัว
เหี้ยสองตัวเลยฮะ
โดดลงสระผมจะพูดว่าโดดลงสระสระจะสระน้ำละห้องน้ำ หรือโหลดปะ เฮ้ยเฮียเราไก่มีวะเอาขวาหลังกันปะ
ยิงกันอยู่
สองตัวเลย
สระไม่สะอาดเอาไปสี่เส้น
ผมดูข้างหน้าฮะ เราไก่ไม่ดันมาเราไก่ไม่ดันมา เมียวขอตั้งหน่อยดับมาคันนึง
ขับรถออกไปแล้วแล้วไก่
โอเคเราไปเอาตรงขวาแล้วกันอยู่ข้างบนตัวหนึ่งฝั่งนู้นเอาเลยฟรีหนึ่งนายเขาจะโดดแล้ว
ข้างบน
แตก
ไม่ต้องโผล่หัวมาไม่ต้องโผล่หัวมา ส่งตันให้ เข้าไม่โดน ตัวนอกเหรอ เอาให้เอาให้ เห็นละหน้าฮอเลยเข้ารูไปแล้วยอดเจอหันหลังมาหันหลังมาตัวนึง นั่นแหละ ไปออกมาทางนี้เลยเฮ้ยตรงนี้อยู่รอบตึกหมดเลยอยู่ข้างล่างหมดเลย ที่อยู่รอบๆเมื่อกี้ ซ้ายมือตัวนึงซ้ายมือตัวนึงอยู่ตรงเต็นท์อะ ผมจอดเล่นแถวนี้
ไอ้เหี้ยกลางร่ม โอ้โห
เฮ้ย
ดาวดาวดาว
หมดอารมณ์เล่นเลยเหี้ย
เต็ม
เหลือบนตึก3คนเลยยอด เดี๋ยวไปผมว่าผมคัตเตอร์ให้
ดาวหนึ่ง
ผมคัตเตอร์ไปนะ โอ้ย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 ฮอติด มา
ไปแล้ว
<laughs> เอามันเอามันเอามัน
อยู่เลยกำลังชุบกันอยู่เลย
ซ้ำตัวน็อกด้วยนะ อย่าเหี้ยเลย เฮ้ย
ตามติดตามติดตาม
หลังน็อกโอ้โหสะบัดไปดอก เฮ้ยฮอดับ
ขอร้อนนะทำหน้าโดนอย่างนี้
เอ๊ะ
ใครเขายิงมานากาโตมิมั้งระวังนะ มาทะลึ่งยิงหอคราพระเจ้าได้อย่างไร
เนี่ยเจอมาแล้ว
ส่วนยางจากภาษีประชาชน
ก่อแตกแล้วนะ
นะเดี๋ยวนะเดี๋ยว อย่างนี้ยอดซ้ายมือซ้ายมือ เฮ้ยมีเพื่อนมาด้วยระวังผมยิงเพื่อนให้ เพื่อนมาน็อกเพื่อนมาน็อก
โหขอบใจมาก
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวถ้ามีเหลือตัวเดียว ไหนซื้อ
เยอะจังโว้ย
ผมกดเดียวให้เดี๋ยวไปเล่นข้างนอกดีกว่าวะแถวนี้ไม่น่าเล่นละ
มีรถให้ขับ
ถ้ามีเดี๋ยวน่าจะรถแตกด้วย ไปเล่นแถวสเตเดียมดีกว่ามีรถทิมด้วย
ไม่ก็มี
จะไปโรงพยาบาลเหรอ
ได้นะ
ไปเด้ แม่งโกดเร็วจังวะ
โกดนะ
มันหอ
โกดทั้งตีเลยเนี่ยอ๋อขับห่อวะ ขอมาร์กหน่อยเดี๋ยวมาร์กหน่อยเหมียวเลย กี่ตัวกี่ตัว
นั่นนะพี่ผมมาหอ
ก่อมันแตกเฮียแม่งมาตัวเดียวเลยวิ
อุ้ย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 
กดให้อยู่กดให้อยู่กดให้อยู่มุมนี้เหมียวมุมนี้ เจ็บละเจ็บละเจ็บละ ย้อนมาผมพาไปดัน
ขับรถอ้อมมาขับรถอ้อมมานะ
มันจะรับเพื่อน เฮ้ยรถไม่มีเกาะรถไม่มีเกาะ
เหี้ย เออใช่ใช่ใช่
เหมียวเหมียวตามได้รถไม่มีเกาะ มันไปจอดไหนวะ เนี่ยแหละไอ้เหี้ยเนี่ยแหละ
ล็อกยิงมั่วๆเลยอะ
ฮาวดีนะโหจะเปลี่ยนรถอยู่แล้วอย่างเงี้ย เอารถก่อนเดี๋ยวค่อยเบาเปิดอยู่ไม่เป็นไรเฮ้ยรถเฮ้ยรถ
ไม่มีเปิด
โอ้โดดลงมาโดดลงมา
มารถมา ระวังเพื่อนมันอยู่นะถ้ามีผมว่าไอ้แก๊งเก่าอ่ะ แก๊งเก่าปะ ไม่เก่าอ่ะปะ
ถ้าโดนผมนี่
ต้องโหลดมีคนต้องโหลดมีคนต้องโหลดมีคนรีบไปรีบไปรีบไปผมจอดฮอไว้นี่แล้ววิ่งไปเก็บโหลดเดี๋ยวปะเสียวแตก
ไป
ขวาด้วยว่ะขวามือเราอ่ะ มันโกดมันโกด
เก็บโหลด
บับในดิส
ผมไปเล่นสะพานนะ
หน้าผมเลย
ขอ mark หน่อยขอ mark หน่อยบนเนินมีปะ เฮ้ยเข้าหลังยอดตัวนึงเออ
ขึ้นไม่ได้อะ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยสวยอีกแล้วกู
นี่ตอนนี้อยากเนินใช่ปะ
ใช่ใช่ข้างบนข้างบนข้างบนอ่ะ
ชุบได้ปะ
นั่นแหละคิดไม่ได้แล้ว
ไม่เห็น
เฮียตัวนี้แม่ง มุมโคตรเฮียเลยว่ะไปเดี๋ยววะ ยิงซ้าย เฮ้ยคนละตัว คนละชื่อนี่ เฮ้ยที่มันโดดลงมาทำไมวะ โอ้หอกู อู้ยังหน้าสามตัว
ไปจอดโดมๆ เนี่ย
เฮ้ยตรงนี้ตรงนึง มีสองตัวนะหน้าเราอ่ะ
อะไร
กดให้หน่อยกดให้หน่อย
ปอแตกมันจอดไม่จะสนหมดละ
ตายแล้วตายแล้วคนละตี้นะไอ้นี่เศษทนายอ่ะ
โอเคครับ
เราออกยากจัด10 ล้อมันขับบนนะ
เนี่ยมันเอาบาเลตกับปืนกลกับปืนพกมา โอ้โม โมวอลแฟร์ด้วย
น็อกตัวหนึ่งตรงนี้
เดี๋ยวผมเลาะยิงสิบล้อให้หน่อยเดี๋ยวมันจะขับชน
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงมาฟ้าน็อกนะมาฟ้าน็อกนะ แล้ว10 ล้อช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนอยู่ตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้นหมดเลยสามตัวตรงนั้นหมดเลยสามตัว ข้างหลังรถสองตัวหลังรถสองตัว สวย
โอ้โห
เลือดไม่ถึงครึ่งหลอดนะ อาจจะล่วง เอาแม่งปะ3ตัว ตรงนี้วิ่งขึ้นเนินไปก่อนได้นะผมไปดึงเป้าฮะ เนี่ยมันจะโผล่เนินหัวผมเตรียมบนหัวผมเลย ยิงได้ปะยิงได้ปะ
ยิงไม่ได้มันเห็น
ได้ไม่ได้
ต้องขึ้นไปอีกมันมีวีป่ะ ผมฉีกให้แป๊บนึงแป๊บนึง
มาโดนตันเดียวมาโดนตันเดียว
พอแตกนัดหนึ่งนัดหนึ่ง
โอ้ย
สวย
น็อก
ตรงไหน mark ให้หน่อยเนี่ย
ตายแล้วตัวเนี้ยเพื่อนอยู่ข้างในเพื่อนอยู่ข้างใน
บาเลตโคตรกากเลย แต่งนี้มา
ในยูเพื่อนอยู่ข้างใน2ตัว น้องอีกหนึ่ง
ตรงไหนอะขออีกที
หน้าผมหน้าผมหน้าผม
หน้าข้างหน้าข้างหน้า
ตัวหนึ่ง
ไม่เห็น มียูเปิดให้
โอ้หน้าผม
โดนตันเดียวโดนตันเดียวมันโดนตันละมันโดนตัน
มันจะ
ดาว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 
ละไม่ตายหรอกไม่ตายหรอก โอเค
เดี๋ยวจะซ้ำกูอย่างเดียวเลยนะมึง
ยอดดูหน่อย2ขีดละ ผมเปิดยูให้ ห้องหน้าเราเลยกำลังคิดมาผมวิ่งขวาก่อน
ล็อกเกาะไม่ได้อะ
ผมวิ่งขวาให้
คิดมาตัวหนึ่งละ
ลัก10 ล้อต้องรอ10 โมงเอ๊ะอะไรวะน่ะ
ดาวหนึ่ง
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวตีเหลือตัวเดียว
ข้างหน้าผมหน้าผมหน้าผม
โดนสตัน
สวยครับ บิตคอยเออร์ใช่ไหม
อ้าว
เฮ้ยมันขับรถ
ใช่
น็อก
ไหนวะ
บนรถซ้าย2ตัวมันหักออกไปมุมซ้ายอ่ะ เฮ้ยมันจอดนั่นน่ะจอดตรงนี้
น่าจะเยอะอ่ะยันว่า
เฮ้ยมันโดนรับนั่นน่ะรถมันจอดอีกแล้ว
นี่
ใช่ไงมันมีคนอยู่บนเขาอยู่แล้ว
โอ้ยเหี้ยควัน โอ้ยขวายิงระวังขวาระวังขวาให้ผมพ้นก่อนอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวผมบอก
อุ้ย
รู้ป่ะ
อุ้ยเหี้ย
ในนาเกลือ
ไหนอะไอตัวยิงอะ
อยู่ในนาข้าวเห็นป่ะมันเล็งผมอยู่
ข้าวไหนวะ
ในธงอ่ะ เนี่ย
เอาเห็นแล้ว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 เหี้ยแม่นไอสัตว์
ล็อกไว้ล็อกไว้ว้าป่ะ
สวย
เหลือตัวเดียวแล้วเหลือตัวเดียวแล้ว
สวยสัตว์
เฮ้ยเชี่ยรถไม่ขึ้นใช่ไหม
ไกลๆยิงผมว่ะ
โอ้ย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  โอ้ วงไปขวาไป โอ้โหวงโคตรเหี้ยเลยเฮ้ยวนขวาไปเล่นนี่ก่อนนะแล้วค่อยเข้าไป
ไปไงเดินไปเลย
เรามี ผมเอารถไปนะเดินมาเดินมา
ไปเดี๋ยวเด็ก ล้อ
โอ้ต้องโหลดเราเต็มเลยอ่ะ
เอาบ้านที่มีคนเดียวป่ะ
เอาเดี๋ยว เฮ้ยมันอยู่ชั้น2เล็งหน้าต่างอยู่ ผมฉีกออกขวาแล้วนึง
โอเค ไม่โผล่ละ ผมตามกำลังขับตามไป
สตันยังไม่โดน ผมเล่นช้าๆรอ ผมดูบ้านรอบๆก่อนเผื่อมันมีเพื่อนมัน ไม่มีโดดลงเอ้าหายไปไหนวะ ยี่พวกว่าหายไปไหนวะเฮ้ยทุกคน เฮ้ยบ้านผมมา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 
ที่อยู่ที่นั่น ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ไอตัวนี้แหละมั้ง โอเค พี่ผมไม่เห็นโอ้เห็นละ เฮ้ยมี snipe ด้วยมี snipe ด้วยระวังอย่ายืนนานยอดอย่ายืนนาน
ดาว
snipe มีขวา
ดาวแล้วบอกนะดาวแล้วบอก เฮ้ยใกล้ๆขวาใกล้มีสไน
สองตี ระวังซ้ายด้วยนะซ้ายมีตีหนึ่งชัวร์ๆตรงโหลดเราอะ
ไม่ตรงนี้มีนะตรงนี้มี
สวย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ผมซ้ำให้ผมซ้ำให้
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วหลังหินนี้
โอเค
ดูขวาไว้ด้วยนะ
ขวาวิ่งไกลอยู่
บัตเตอร์ลงแล้ว
กระชับพื้นที่
วิ่งวิ่งกันละ
หน้าผมสองตัวเลย สวยอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ดาวสองแล้วตรงนั้นอ่ะ สวย
ครบสามครบสามครบสามเจ็บหมดเจ็บหมด
รอเลย
เขามองไม่เห็นอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย ทำไมมันสลับปืนให้เองอ่ะ
พอแตกสองตัว ย้อนค่อยเล่นนะผมก่อหมดละ ซ้ายสองตัวซ้ายสองตัวขวาตัวเดียว มีขวาย้อนตัวเดียวย้อนมันจะข้ามมาหาผม อย่าให้มันข้ามมานะอย่าให้มันข้ามมานะ
โดนตันหมดแล้วโดนตันหมดแล้ว
มันโดนตันอยู่ มันโดนตันอยู่ ย้อนต้องยิงให้หมดเลยผมโดนตันผมโดนตันยาวเลยย้อนยิงให้หมดเลย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง มันโดนตัน มันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว
ตัวเดียว โอ
แล้วผ้ม
แม่งเก็บสตันไว้กี่ตัววะเมื่อกี้
ลงสิบล้อมา
ผมโดนประมาณ 4-5ลูกอ่ะ
มันโดนตันผมไปเหมือนกัน
<laughs> ผมโดนตันมาประมาณ 4-5 ลูกอ่ะแล้วไม่มีเกาะแล้วอ่ะ ลูกโดนตันประมาณ 4-5 ลูก